โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์โด้นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงปัญหาของมือกีตาร์ที่เพิ่งฝึกใหม่ๆ หรือฝึกมานานแล้วก็ได้นะครับ ที่ยังเล่นคอร์ดไม่แข็งแรง หมายถึงว่าปัญหานี้ก็คือคือเขาเรียกว่า เปลี่ยนคอร์ดช้าหรือเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันเนี่ยครับ วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับที่ผมเอาไว้ใช้สอนนักเรียนในการเปลี่ยนคอร์ดให้ได้ไวได้คล่องขึ้นนะครับ ซึ่งผมเอาไว้ใช้สอนนักเรียนเสมอเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยฮะหลักมันจะมีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ที่ผมเอาไว้ใช้สอนนะครับนะครับ วิธีการเปลี่ยนคอร์ดให้เร็วนะข้อหนึ่งเลยอย่างแรก พูดง่ายๆชัดๆคือคุณจะต้องจำคอร์ดในชุดคอร์ดนั้นให้ได้ก่อนสักนิดหนึ่งอ่ะผมแนะนำว่าคุณอาจจะเลือกเพลงหรือเลือกคอร์ดที่แบบ คอร์ดน้อยๆอ่ะ อาจจะสี่คอร์ดวนอย่างเงี้ยสมมติ C A minor F เงี้ย นะครับอย่าไปเลือกคอร์ดที่อย่าไปเลือกเพลงที่มันมีคอร์ดเยอะเปลี่ยนคอร์ดไปมาเยอะและเร็วนะครับช่วงแรกๆใครยังเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันให้ฝึกกับเพลงที่มีคอร์ดน้อยๆมีสี่คอร์ดวนแล้วคุณก็จำตำแหน่งของคอร์ดนั้นๆนะครับในไดอะแกรมที่มันมีอยู่เนี่ยครับที่คุณหามาได้ทั่วไปเนี่ยนะครับจำมันแค่น้อยๆจำทีละน้อยๆจำไว้นะครับ จำคอร์ดจำทีละน้อยๆข้อแรก ต่อไป ข้อที่สองนะครับนะครับสมมุติว่าอ่าเนี่ยครับเขาเรียกว่าต้องมีนิ้วไกด์นิ้วไกด์คืออะไรไกด์คือเป็นผู้นำผู้ที่แนะนำหรือว่าเรียกว่านิ้วที่จะต้องเป็นตัวนำพูดง่ายๆครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคอร์ด C นะ คอร์ด C เนี่ยนิ้วไกด์หรือนิ้วที่เป็นตัวชี้นำผมมักจะให้ลูกศิษย์จำไว้เสมอเลยว่านิ้วที่เป็นนิ้วไกด์หรือนิ้วตัวชี้นำก็คือจะเป็นนิ้วชี้โดยส่วนมาก จะผมจะให้สมมติจะจะกดคอร์ด C เนี่ยผมจะกด นิ้วชี้ไปก่อนว่าดูว่านิ้วชี้มันอยู่ตรงไหนอ่าก็จะอยู่สายที่สองช่องที่หนึ่งเนี่ยปุ๊บคอร์ด C ปุ๊บ แล้วนิ้วอื่นมันจะตามมาครับ นะครับอ่าสมมติคอร์ด C เนี่ยผมใช้วางนิ้วชี้ก่อนอ่านิ้วชี้ถ้านิ้วชี้วางถูกปุ๊บ นิ้วอื่นจะตามมาครับลองดู trick นี้นะครับ trick นี้สำคัญเนี่ยนะครับ เนี่ยครับหรืออย่างคอร์ด G อย่างเงี้ยคอร์ด G ปุ๊บเออผมก็จะให้ดูจากนิ้วนิ้วชี้ก่อนนิ้วชี้จะควรจะวางตรงไหนก็จะต้องวางเห็นไหมครับ สายห้าช่องที่สองเนี่ยปุ๊บผมจะวางคอร์ด G ปุ๊บผมจะให้วางนิ้วชี้ก่อนแล้วนิ้วอื่นมันจะตามมาเองครับ สมมติ C ไป G กันอะสมมติ C ไป G นิ้วชี้ปั้งแล้วนิ้วอื่นตามมา ต่อไปไป G นะครับนิ้วชี้ปั้งแล้วนิ้วอื่นมันก็จะตามมานะครับหลักการอย่างเงี้ยผมจะเป็นนิ้วชี้เสมอหรือว่าคอร์ด D ก็ได้คอร์ด D ผมจะให้นิ้วชี้วางนี้ปึ้งนิ้วชี้วางที่สายสามช่องที่สองปุ๊บวางก่อนแล้วนิ้วอื่นมันจะตามมาเองครับ นะครับอย่างมติ C ปื้ม ไป G ผมก็จะวางนิ้วชี้ก่อนแล้วก็ไป D ผมก็จะวางนิ้วชี้ก่อนอย่างเงี้ย C G แล้วก็ D เห็นไหมครับ นะครับ ลองดู trick นี้นะครับ trick นี้ได้ผลเยอะนะครับ ก็คือข้อที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมีนิ้วไกด์โดยใช้ผมใช้นิ้วชี้นะครับนะครับ ต่อไป ข้อที่สามนะครับอ่าเมื่อเราสมมุติเราเจอเนี่ยครับเอ่อคอร์ดที่มันมีความคล้ายคลึงกันเขาเรียกว่าหาจุดเชื่อม อ่านิ้วในตำแหน่ง ในแต่ละคอร์ดนะครับหาจับเชื่อมหาจุดเชื่อมนิ้วในแต่ละคอร์ดนะผมยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C กับ A minor นะครับคอร์ด C กับ A minor เนี่ยนะครับคุณลองดูดีๆนะฮะคอร์ด C นะครับ แล้ว A minor สังเกตไหมว่า มันสองนิ้วเนี้ยนิ้วชี้กับนิ้วกลางไม่ต้องยกก็ได้เพราะว่ามันจะเหมือนกันเราแค่ยกนิ้วนิ้วนางเราเนี่ยจากสายห้ามาไว้ สายสี่ช่องที่สองเนี่ยจาก C ปึ๊บ แล้วก็มา A minor เห็นไหมครับ ย้ายเข้ามาตรงนี้เองเนี่ยนึกออกไหมฮะเนี่ย ไม่ต้องยกออกหมดไม่จำเป็นต้องยกแบบนี้แล้วก็ยกออกมาหมด มันจะทำให้เอ่อเพิ่มขั้นตอนในการกดมากขึ้นผมว่าไม่ดีนะครับให้เอา แค่ นิ้วเดียวยกออกก็ได้นะครับเนี่ยหลายๆหลายๆคอร์ดมันจะมีการที่ไม่ต้องยกนิ้วแต่ว่าแค่ยกไม่กี่นิ้วก็เล่นได้อย่าง C ไป A minor อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับข้อที่สามเลยไหมฮะหาจุดเชื่อมนิ้วต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับอีกข้อหนึ่งที่ผมบอกคือ ระหว่างที่คุณตีคอร์ดสมมติยกตัวอย่างเพลงสักเพลงหนึ่งอ่ะสมมติผมเพลงใจสั่งมาของ พี่เสกโลโซก็ได้เนี่ยหากว่าเธอผ่านมาได้ยิน นี่คือคอร์ด G ใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นคอร์ด C ใช่ไหมเพลงนี้ก็คือ C เนี่ยนะครับ อ่ะสมมติ G ไป C เงี้ยระหว่างที่คุณดีคอร์ด G หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน ตาคุณต้องจ้องไว้แล้วว่ามันมีคอร์ดอะไรต่อไปว่าคุณต้องดูไว้แล้วเห็นไหมเห็นไหมครับว่าเธอผ่านมาได้ยินมองไว้แล้วเป็นคอร์ด C เพลงนี้เห็นไหม อ่าสมมติ C ต่อไปเป็นอะไรก็ไป G คาดว่าเธอก็คงรู้ดีต่อไปเป็นคอร์ดอะไรเห็นไหมต้องดูแล้วว่าเป็น D ว่าเป็นฉัน เนี่ยครับคุณจะต้องดูนำหน้าไว้นะคะอย่าอย่ารออย่างเช่นแบบหากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้อ้าวแล้วค่อยมาดูคอร์ดอย่างเงี้ยอันเนี้ย มันจะทำให้ เอ่อมันไม่เรียกว่าไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนคุณจะเล่นไม่ทันแน่นอนเปลี่ยนไม่ทันแน่นอนนึกออกไหมครับคุณต้องดูนำหน้าไว้ก่อนอย่างเงี้ยจ้าว่าเธอผ่านมาได้ยินดูนำหน้าไว้ก่อนสิเพลงนี้ อ่า ต่อไปคาดว่าเธอจีเธอว่าคงต่อไปเป็นคอร์ดอะไรต้องดูไว้เลยว่าเป็นฉันเนี่ยครับ มันจะทำให้คุณมองนำหน้าแล้วก็จะทำให้เปลี่ยนคอร์ดได้ไวขึ้นครับเนี่ยนะครับลักษณะเนี่ยคือหลักการง่ายๆในการเคล็ดลับในการเปลี่ยนคอร์ดเร็วของผมนะครับใช้ได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าใช้กับได้คอร์ดยากๆทั่วไปก็ได้นะครับนี่คือหลักที่ผมจะเอามาใช้นะครับเนี่ยครับคิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทั้งมือใหม่มือเก่าสำหรับคนที่อยากเล่นคอร์ดให้แน่นนะครับยังไงฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณสวัสดีครับ สวัสดีครับ